สวัสดีครับฟังข่าวในวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่มาดริดนะครับหลุยส์ ซัวเรสเซ็นสัญญากับแอตเลติโกมาดริดแล้วด้วยสัญญา2ปีนะครับโดยที่อดีตนักเตะบาร์เซโลนาคนนี้ก็ เซ็นสัญญาเมื่อวานนี้หลังจากผ่านการตรวจร่างกายนะครับนักเตะบาร์เซโลนา ในอดีตนั้นในชุดทริปเปิลแชมป์ปี 2015 นะครับเขาอายุ 33 ปีแล้วยิงไป 198 ประตูจาก 283 เกมนะครับ ก็ บาร์ซ่าเซ็นซัวเรสมา74ล้านปอนด์นะครับ เมื่อปี 2014 ที่ว่าก็จัดงาน ลาไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็แสดงให้เห็นว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดของบาร์เซโลนาตอนนี้ก็คือตัวประธานโจเซฟบาโตเมลเองนะครับโดยที่ไม่แน่ใจว่า แนวทางของโรนัลด์คูมันในการนำบาร์เซโลนาในฤดูกาลใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ในส่วนของเวสต์แฮมนะครับอลันเออร์ไวน์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมบอกว่าผู้จัดการทีมเดวิดมอยส์นั้นจะคุมทีมลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้เจอกับวูฟนะครับแต่ว่าคุมจากในบ้านของตัวเองนะครับ ก็เออร์ไวน์ก็จะมีหน้าที่สื่อสารกับมอยส์เป็นหลักนะครับใน เกมวันอาทิตย์นี้ ก็ มอยส์นั้นก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับก็คือในส่วนของ อาการการติดโควิด -19 เองคือมอยส์แล้วก็นักเตะอีก2คนนั้นยังไม่มีอาการนะครับแต่ก็แค่ติดเชื้อเฉยๆ ก็ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับ ในส่วนของผลฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับก็มี อยู่บ้างที่เยอรมนีนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ต1-3 ที่ฝรั่งเศสลีลชนะน็องต์2-0 ที่อังกฤษฮัดเดอร์สฟิลด์ชนะฟอเรสต์1-0นะครับ เนเธอร์แลนด์ทเวนเต้ชนะโกรนิงเกน3-1ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทีมของอาร์เยน ร็อบเบนในตอนนี้โกรนิงเกนนะครับ ที่ต้อง วิเคราะห์มากกว่าในวันนี้ก็คือในส่วนของฟุตบอลนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลย พรีเมียร์ลีกคู่แรกนะครับไบรตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอน 6:30 น.นะครับคู่นี้ยังมองว่า แมนยูน่าจะเบียดได้1ประตูนะครับพาเลซกับเอเวอร์ตันตอน 3 ทุ่มคู่นี้ยังเชื่อทีมเยือนน่าจะบุกมาชนะได้2ประตูนะครับเวสต์บรอมกับเชลซีคู่นี้ก็เชลซีก็2เมตร3เมตรอะครับประมาณนั้นเบิร์นลีย์กับเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ยังมองว่าเสมอกันนะครับหรือเซาท์แฮมป์ตันอาจจะเบียด แชมเปี้ยนชิพมี 6:30 นะครับวัตฟอร์ดกับลูตันวีคอมกับสวอนซี 3 ทุ่มบาร์นสลีย์กับโคเวนทรีเบอร์มิงแฮมกับรอเทอร์แฮมคาร์ดิฟกับเรดดิ้งดาร์บี้กับแบล็กเบิร์นมิลวอลกับเบรนท์ฟอร์ดเปรสตันกับสโตควีนสปาร์กับมิดเดิลสโบรที่ฝรั่งเศสนะครับเซงเอเตียนเจอกับแรนส์4 ทุ่มและมาร์กเซยกับเมสตี 2นะครับ ที่เยอรมนี เตะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเอาส์บวร์กเจอกับดอร์ทมุนด์เลเวอร์คูเซ่นกับไลป์ซิกบีเลฟิลด์กับโคโลน กลับมากับยูนิโอนไมส์กับสตุตการ์ด 5 ทุ่มครึ่งชาวเก้เจอกับเบรเมนนะครับ ที่อิตาลีนะครับ 2 ทุ่มเป็นโตริโนเจออตาลันตา โอ้ผมข้ามการวิเคราะห์ไปหมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันกายารีกับลาซิโอ 5 ทุ่มซามโดเรียกับเบเนเวนโต 5 ทุ่มอินเตอร์มิลานกับฟิออเรนติน่าตี 1:45 นะครับ ลาลิก้ามีอาราเบสกับเกตาเฟ่ 6 โมงเย็นบาเลนเซียบูเอสกา 3 ทุ่มเอลเช่กับโซเซดาด 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็เบติสกับเรอัลมาดริดตอนตี 2วันนี้นะครับ สกอตแลนด์มีแฮมิลตันกับดันดียูไนเต็ดลิวิงสตันกับเซนต์จอห์นสโตนเซนต์เมเรนกับคิวมานอกที่เนเธอร์แลนด์นะครับสโวกับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมคู่นี้ 3 ทุ่มครึ่งสกอตแลนด์ 3 ทุ่มหมดเลยนะครับฟอร์ทูน่าซิทากับอักมา 5 ทุ่ม 45อิเทวินกับเวนโลตี 1อายักซ์กับวีเทสตี 2นะครับส่วนของการวิเคราะห์นะครับเริ่มจาก ลีกเอิงก่อนคู่นี้วันนี้ยังมองในส่วนของ แซงเอแรนน่าจะบุกชนะแซงเอเตียนลูกหนึ่งนะครับและก็มาร์กเซยน่าจะชนะเมตส์2ประตูไม่ยาก บุนเดสลีกามองดอร์ทมุนด์น่าจะชนะเอาส์บวก เม็ดหนึ่งนะครับไลป์ซิกน่าจะเบียดเลเวอร์ โคโลนกับบิเลฟิลด์ให้เสมอนะครับกระบักน่าจะชนะยูนิโอน2ลูก ไมส์น่าจะชนะสตุตการ์ด1ลูกนะครับ ชาวเก้น่าจะชนะเบรเมน โอเค ที่อิตาลีอาตาลันตาน่าจะเบียดโตริโน่นะครับลาซิโอน่าจะชนะกายารี2ลูกซามเรน่าจะชนะเบเนเวนโต1ลูกเท่านั้นเองแค่นั้นนะครับอินเตอร์กับฟิออคู่นี้ยังมองอินเตอร์ลูกหนึ่ง ลาลิก้านะครับยังให้เสมอลาเบสกับเกตาเฟ่บาเลนเซียน่าจะชนะ2ลูกนะครับ โซเซดาดน่าจะบุกไปชนะเอลเช่ได้นะครับเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดกับเรอัลเบติสนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของ วิเคราะห์อย่างรวดเร็ว ฟุตบอลไทยวันนี้ก็มีเตะกันปกตินะครับ คู่มีดังนี้ เมืองทองกับราชบุรีตอน 5:45 BC กับชลบุรีตอน 6 โมงตราดกับท่าเรือ 1 ทุ่มบุรีรัมย์กับสุพรรณบุรี 2 ทุ่มนะครับ วันนี้มีส่วนของฟุตซอลด้วยก็ไปติดตามกันได้นะครับจะได้ดูกันก่อนฟุตบอลใน ช่วง กลางคืนนะครับ จักรยานชิงแชมป์โลกประเภท Time Trial เมื่อวานที่อิโมลาแชมป์เป็นของฟิลิปโป กันนาจากอิตาลีนะครับ ก็เป็นแชมป์คนแรกให้กับอิตาลีแล้วก็ได้ในบ้านตัวเองนะครับ ที่2วูดฟันอาร์จากเบลเยียมที่3สเตฟานคุงจากสวิตเซอร์แลนด์ที่4ก็เกอไรน์โทมัสนะครับจากเวลส์ครับ ก็ชนะในบ้านมันก็จะมีความสุขแบบนี้แหละนะครับ กรีฑากันบ้างนะครับอามองดูแพลนติสนะครับก็ นักกระโดดค้ำถ่อจากสวีเดนนะครับก็ทำสถิติ 6.18 เมตรที่กลาสโกว์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ 5.82 เมตรนะครับคือสถิติที่เขาทำได้ นะครับแต่ว่าก็เพียงพอที่จะชนะเมื่อวานนี้ ก็เป็นชัยชนะครั้งที่16ติดต่อกันแล้วนะครับในการแข่ง กระโดดค้ำถ่อก็น่าสนใจในการแข่งขันโอลิมปิกในปีหน้านะครับ เกมคริกเก็ตของออสเตรเลียนี่มีประกาศเลื่อนไปก่อนหน้านี้นะครับในการเจอเกม5วันกับอัฟกานิสถานก็เกม1วันกับนิวซีแลนด์นะครับ แต่เกมที่ยังเล่นอยู่นะครับในช่วงหน้าร้อนของซีกโลกใต้นะครับนี่ออสเตรเลียจะเจออินเดีย4เกมเกม Test ครับเกม5วันแล้วก็เกม1วันอีก3เกมเกม 2020 อีก3เกมนะครับนิวซีแลนด์นะครับได้รับอนุญาตจากรัฐบาลแล้วให้จัดคริกเก็ตได้นะครับจะต้อนรับเวสต์อินดีสและปากีสถานนะครับตารางจะออกให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ไปกันที่ฝั่งอเมริกันกันบ้างนะครับการแข่งขัน ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับมาถึงรอบชิงชนะเลิศเมื่อเช้าเป็นเกมที่4นะครับ Tampa Bay Lightning ได้เควินชัตเทิลเคิร์กนะครับยิงประตูชัยช่วงต่อเวลาให้ Tampa Bay ชนะดัลลัส5-4 ขึ้นแท่นแล้วนะครับ3-1 ในรอบชิงชนะเลิศเกม5นะครับเล่นกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ Tampa Bay Lightning แน่นอนใกล้เคียงที่สุดแล้วที่จะได้แชมป์นะครับตั้งแต่ได้แชมป์ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2004 นะครับ ก็ ดัลลัสนะครับก็คือเกมรับก็พอมันไม่ดีพอมันก็ต้องรับผลไปนะครับที่ว่าโดนขึ้นแท่นอยู่ในเวลานี้ ในส่วนของอเมริกันฟุตบอลเอามหาวิทยาลัยก่อนนะครับ Mid American Conference นะครับดิวิชั่นมหาวิทยาลัยประกาศเล่นเกม6เกมในฤดูกาลนี้นะครับทำให้ทั้ง5กลุ่มหลัก5กลุ่มรองนะครับได้เล่นหมดในฤดูกาลนี้ตามที่ Mid American Conference ได้ประกาศออกมานะครับ ไปดูในส่วนของเบสบอลนี้เบสบอลข่าวค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันนี้มีสรุปกันด้วยนะครับ ก็ Baltimore Ravens นะครับจะอนุญาตให้มีสมาชิกครอบครัว นะครับรวมกัน250คนเดินทางไปแคนซัสซิตี้นะครับในเกม NFL ซึ่งจะเป็นแค่กลุ่มผู้ชมเดียวที่ได้เข้าสนามในการแข่งขันวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ด้วยเรื่องของโควิด -19 นะครับ Ravens ไม่อนุญาตให้ แฟนเข้าชมเกมในบ้านนะครับ แล้วก็กลุ่ม250คนที่จะได้รับอนุญาตให้ ไปเยือน Chiefs จะได้รับอนุญาตจาก สาธารณสุขของรัฐแมริแลนด์แล้วนะครับ ในส่วนของ Georgia State นะครับมหาวิทยาลัย Georgia State เลื่อนเกม อเมริกันฟุตบอลในวันนี้กับมหาวิทยาลัยชาร์ลอตต์นะครับ แล้วก็ มหาวิทยาลัยเมมฟิสไล่พนักงานออกประมาณเกือบ20คนนะครับแล้วก็ ให้ไปรับแผนเงินเดือนของรัฐบาลตั้งแต่วันที่1ตุลาคมในส่วนของ พนักงานทุกคนที่ยังเหลืออยู่นะครับ ในส่วนของ การแข่งขันฟิกเกอร์สเก็ตนะครับการแข่งขัน ก็คืออธิบายง่ายคือ เหมือนยิมนาสติกแหละแต่ว่าแข่งบนลานน้ำแข็งนะครับเพราะมันมีสปีดสเก็ตด้วยเนาะอีกอย่างหนึ่งฟิกเกอร์สเก็ตนั้นจะมีการจัดการแข่งขันที่ลาสเวกัสโดยที่ทางรัฐเนวาดาไม่อนุญาตให้แฟนเข้าชมนะครับแต่ก็จัดต่อก็จองที่ไปแล้วทำไงได้นะครับ นี่คือในส่วนของ ข่าว โคโรนาไวรัสนะครับ นักพากย์ของทีม Cincinnati Reds นะครับที่เพิ่งเข้าเพลย์ออฟไปสดๆ ฟอร์มเบรนนาแมนนะครับประกาศลาออกไปแล้วหลังจาก ข้อความที่เกี่ยวกับการต่อต้านเกย์นะครับ พูดออกไประหว่างที่พากย์อยู่ก็รับผลไปนะครับ ก็ข้อความนี้คือเขาพูดตอนที่ออกอากาศไปแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ขอโทษแล้วก็เดินออกจากห้องไปในเวลาต่อมาแล้วก็ลาออกไปเลยนะครับ ในส่วนของ เสื้อที่ขายดีที่สุดในเบสบอลนะครับก็ต้องเป็นของ ผู้เล่นของ LA Dodgers Mookie Betts นะครับที่สามารถเอาชนะ Aaron Judge ของ New York Yankees ไปได้ในด้านนี้นะครับ ก็ Betts เซ็นสัญญา365ล้านเหรียญสหรัฐ12ปีกับ LA Dodgers นะครับ ก็ การที่ MLB นะครับได้จัดทำสรุปยอดเสื้อแข่งนะครับก็ตั้งแต่ปี 2010 เป็นครั้งแรกที่ผู้เล่นของ Dodgers ได้ อันดับ1นะครับ ก็ ปีนี้นะครับ เบตส์ตีได้.293 ก็จริงนะครับแต่ว่า16โฮมรัน แล้วก็ขโมยเบสได้9ครั้งนี่ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับ ก็ ในส่วนของ ผู้เล่น ซานดิเอโกพาเดรสคนดังนะครับเฟอร์นันโดทาทิสจูเนียร์ได้อันดับ4นะครับในปีที่พาเดรสนั้นดีสุดในรอบ10กว่าปีเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งที่ อยู่กับพาเดรสครับแมนนี่มาชาโด ที่ได้อันดับ12นะครับ ก็ใน top 20 มียังกี้นะครับอารอนจัสจาริตโคจานคาร์โลสแตนตันกับชิคาโกคัพคาเวียร์ไบเอสแอนโทนีริโซคริสไบอันที่ติดทีมละ3คนนะครับก็ตามแต่ผลงานด้วย เมื่อวานนี้ บอกว่าจะไปสรุปในส่วนของเบสบอลนะครับก่อนที่จะเข้า เพลย์ออฟกันเอาในส่วนของอเมริกันลีกกันก่อนนะครับก็ อันดับ1นะครับ ก็คือทีมวางอันดับ1ก็จะเป็น Tampa Bay Rays นะครับทีมวาง อันดับ2ถึง5นี่ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้ครับโอ๊กแลนด์มินนิโซตา อยู่2ร่วมนะครับนำชิคาโกไวท์ซ็อกซ์กับคลีฟแลนด์อินเดียนส์อยู่1เกมทั้งคู่นะครับ ก็คือโอ๊กแลนด์ตามเรย์อยู่3เกมนะครับชิคาโกไวท์ซ็อกซ์ตามอยู่4เกมนิวยอร์กยังกี้ส์อยู่ที่6นะครับตามแทมเปอร์เบย์อยู่6เกมโตรอนโตบลูเจสอยู่ที่7ตามอยู่7เกมแล้วก็ฮิวสตันแอสโตรสนะครับตามอยู่9เกม ด้วยกันคิดว่าโซนเพลย์ออฟของอเมริกันลีกนั้นใกล้จะขาดแล้วนะครับ ในส่วนของ National League เองนี่ก็ น่าลุ้นกว่านะครับโดยที่ LA Dodgers นั้นเป็นทีมวางอันดับ1แน่ๆและ1ทีมนะครับ Atlanta Braves อยู่อันดับ2ตามอยู่5เกมครึ่ง San Diego Padres ตาม LA อยู่6เกม แล้วก็ Chicago Cubs นะครับตาม LA อยู่7เกมครึ่งนะครับ ก็อันดับ2 3 4ยังพอสลับกันได้ในช่วงท้ายนะครับ และก็ทีมที่ตามมาแต่เดี๋ยวกำลังจะได้ไปเพลย์ออฟด้วยกันอย่างเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลส์นะครับซินซินเนติเรดส์ไมอามี่มารินส์นะครับก็ตาม LA อยู่10เกมครึ่งเท่ากันนะครับยังสลับอันดับกันได้อยู่แต่ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วกับ2วันสุดท้ายนะครับ ก็เลยยังเหลืออยู่1โควต้านะครับในส่วนของ National League ที่ยังต้องลุ้นกันอยู่ใน2วันสุดท้ายครับโดยที่ San Francisco Giants นะครับตาม LA อยู่11เกม นำที่หลุด Play-off นะครับคือ Milwaukee Brewers แล้วก็ Philadelphia Phillies อยู่1เกมครึ่งเลยอีก2วันน่าสนใจ นะครับว่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่2ทีม จากนิวยอร์กย้ายมาแคลิฟอร์เนียด้วยซ้ำนะครับ LA Dodgers กับ San Francisco Giants มีโอกาสสูงที่จะได้เจอกันใน Play-off เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ย้ายนะครับมัน นานมากๆมันเป็นจินตนาการมากๆเลยนะครับแม้จุดนี้ใช่ Dodgers จะได้เปรียบมากๆก็ตามนะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆในส่วนของ เบสบอลนะครับฮอกกี้ก็ใกล้จบแล้วเพราะว่าฮอกกี้ต้องพยายามจบก่อนวันที่3ตุลาคมเนาะเพื่อให้ โควต้ากับรายการตลกของช่องครับ Saturday Night Live ที่จะต้องมาเดือนตุลาคมซึ่งจะพูดถึงในส่วนของการ เลือกตั้งด้วย นะครับดังนั้นรายการนี้เรตติ้งค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆนะครับ ในส่วนของ อเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยในสัปดาห์นี้นะครับก็ ทีมบางอันดับแล้วกันอันดับ3โอคลาโฮมานะครับเจอกับ แคนซัสสเตทนะครับอันดับ5ฟลอริดาไปเยือนโอมิสนะครับอันดับ8ออเบิร์นรับเคนทักกี้อันดับ13 UCF ไปเยือน ECU นะครับอันดับ19ลุยเซียนาลาฟาเยตเจอกับ ในส่วนของ มหาวิทยาลัยจอร์เจียเซาเทิร์นนะครับ แล้วก็ อันดับ21พิตต์สเบิร์กเจอกับอันดับ24ลุยวิลล์นะครับทั้งหมดนี้เริ่ม5ทุ่มนะครับที่2ทุ่มเป็นอันดับ6แชมป์เก่าลุยเซียนาสเตทเจอกับมิสซิสซิปปีสเตทนะครับอันดับ8เท็กซัสไปเยือน TTU Texas Tech นะครับก็ดาร์บี้นะครับ แล้วก็อันดับ14ซินซินเนติรับอันดับ22อาร์มี่นะครับอันดับ15โอคลาโฮมาสเตทเจอกับเวสต์เวอร์จิเนียนะครับ แล้วก็6โมงเช้าอลาบามานะครับอันดับ2นะครับไปเยือนใน ส่วนของมิสซูรีนะครับเกมนี้เล่นกัน6โมงเช้าเหมาะกับ เวลาบ้านเราแต่มันก็เหมาะหมดแหละในคู่ ก่อนนอนกับคู่ตื่นนอนนะครับสำหรับไทยเราเองอันดับ10 Texas A&M เจอกับ Vanderbilt นะครับอันนี้คนนี้เล่น6โมงครึ่งพร้อมกับอันดับ12 Miami เจอกับ Florida State อันดับ20นะครับ Virginia Tech จะเจอกับทีมมหาวิทยาลัย North Carolina State นะครับ คู่นี้เล่นกัน 7 โมงแล้วก็สุดท้ายนะครับ 9 โมง 15 Brigham Young ครับเจอกับ Troy นะครับนี่คือ การแข่งขันในวันนี้อเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยก็บอกโปรแกรมไว้เดี๋ยวช่วงวันจันทร์วันอังคารน่าจะได้ทีมวางอันดับที่ได้มาในสัปดาห์หน้านะครับนี่คือทั้งหมดของ กีฬาในวันนี้อย่าลืมมีโปรแกรมฟุตบอลไทยด้วยฟุตซอลด้วยนะครับก่อนที่ฟุตบอลลีกล่างจะกลับมาในช่วงกลางสัปดาห์ FA ครับนะครับแล้วก็ดิวิชั่น 3 ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ